วันนี้พามาดู SLK 200 200 200 จริงหรือเปล่า มาดูกันเองนะครับสำหรับคันนี้ SLK เป็น SLK 200 ที่ไม่ใช่ 200 ละ ตอนนี้เขาแปลงมาเป็น SLK 55 ภายนอกอาจจะดูคล้ายๆกัน ไฟหน้ากันชนหน้าอาจจะคล้ายๆกัน แต่คันนี้ล้อเป็นล้อของ SLK 55 ครับ มาพร้อมกับเบรก 4 pot หน้าหลังนะครับ ตรงนี้แปะว่า V8 AMG ไว้ด้วย แล้วก็มาดูภายในนิดนึงภายในจะมีพวงมาลัยที่เป็นทรง AMG ซึ่งหุ้ม Alcantara ตรงมือจับมาด้วยนะครับ แล้วก็เบาะของตัวนี้นะครับ จะเป็นเบาะสีดำทรงบีบ bucket ทำให้นั่งแล้วกระชับมากๆเลยนะครับ เบาะนะครับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ท่อของคันนี้ครับเสียงลั่นมากๆ อยากรู้อยากฟังเดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ เป็นไงครับได้ฟังเสียงท่อชอบไม่ชอบ นี่เป็นท่อออกสีด้วยนะเท่มากๆ ใครอยากได้อยากโดนคันนี้รีบเข้ามาดู เดี๋ยวเราพาไปเปิดดูเครื่องข้างหน้ากันครับ มาดูนะครับนี่เครื่อง V8 ของ Mercedes-Benz SLK 55 One Man One Engine ใหญ่ๆแน่นๆไปเลยนะครับ ดูนี่ตรงนี้แปะไว้ One Man One Engine ลายเซ็นพร้อม คันนี้ครับมีแรงม้าถึง 422 ตัว กับราคาเพียง 1,990,000 บาท และเครื่องนะครับ run มาแค่ 35,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองคันนี้เสียงท่อเพราะๆราคาโดนๆรถแรงๆขับซุปเปอร์คาร์ราคาไม่ข้าม 2 ล้านครับ ไม่โดนไม่ได้แล้วรีบติดต่อมาครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบาย